ชาวโซเชียลแห่ชื่นชมขวัญเป็นกันเองกับทุกๆคนค่ะ เรียกได้ว่า Lucky in Game แล้วก็ in love สุดๆค่ะ สาวขวัญอุษามณี หลังจากที่ไม่มีข่าวเรื่องความรักอัปเดตให้ใส่ใจกันเลย แต่ว่าสาวขวัญล่าสุดนี้สถานะเป็นสีชมพูแล้วค่ะ ซุ่มปลูกต้นรักกับหนุ่มนอกวงการได้ปีกว่าๆแถมรักนี้คุณแม่ไฟเขียวอยากให้ขวัญแต่งงานแล้วค่ะ ล่าสุดสาวขวัญโพสต์ภาพความประทับใจลงอินสตาแกรมอาหารกลางวันที่เจ้าตัวตั้งใจนำไปให้พี่ๆพนักงานทำความสะอาดในทีม พูดคุยกันสนุกสนานแบบไม่ถือตัวและเป็นกันเอง พร้อมทั้งบอกว่าเป็นทุกอย่างให้แล้วค่ะ ใครเป็นบอสกันแน่เนี่ยทำงานเราเต็มที่พักเราก็เต็มที่ เพราะมีบอสเป็นไอดอลบริการทำความสะอาดแม่บ้านทำความสะอาดท่ามกลางแฟนคลับนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ